โอเค สวัสดีครับ ก็มาเริ่มต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมเป็นโปรโมชั่น ใช้คำว่าเป็นเปิดตัวสินค้าใหม่แล้วกันนะครับสำหรับตัวเครื่องบดนะครับผม ชื่อตัวนี้จะมีรหัสก็คือ VS64 นะครับหรือถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือ Z2000 mini นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองขนาด 64 มิลนะครับ เป็นแบบ Hardened Steel นะครับ สาย Body Texture นะครับบดกาแฟเข้ม แน่นอนนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับเป็นกาแฟพวกคั่วกลางคั่วเข้มด้วยนะครับผมโถเนี่ยจุได้ประมาณสัก 500 กรัมนะครับผมฉะนั้นใส่พอดีถุงได้สบายนะครับโอเค ก็จับคู่กับเครื่องชงที่รู้ๆกันอยู่แล้วครับ ตัว MATTINA SWITCH ครับเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเปิดร้านหรือจะเป็นโฮมคาเฟ่ก็ได้นะครับ ราคาคู่นี้ก็อยู่ที่ 37,900 บาทนะครับ เป็นแบบ Unlimited Offer นะครับผมก็ถือว่าลดมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เริ่มต้นในราคาที่ประหยัดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมา ชงสกัดดู feel การใช้งานกันดีกว่านะครับ ก็ ตัวนี้ผม calibrate ปรับเนื้อเรียบร้อย ตอนนี้ก็ระยะอยู่ที่ประมาณเบอร์ 3 นะครับบดกาแฟคั่วกลางกลางค่อนเข้มนะครับ ใช้เวลาในการบดอยู่ที่ประมาณสัก 4.95 วินาทีนะครับมาดูกันว่าจะได้สักกี่กรัม มี auto 2 ระดับนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะ single double นะครับ แล้วก็มีตัว manual ให้กดสำหรับเพิ่มกาแฟด้วยนะครับ แต่ในกรณีที่อย่างเงี้ยผมก็จะมีกระปุกนะในกาแฟที่ขาดเหลือไง ผมก็จะมาตักตรงนี้แหละนะครับสมมุติว่าผมต้องการอีกสักนิดนึงก็ใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ โอเค พวกการปริมาณเนี่ยมันก็จะมีค่าเหวี่ยงของมันอยู่ประมาณสักกรัมหนึ่งอยู่แล้วบวกลบนะครับฉะนั้นถ้าเกิดสายที่ซีเรียสเรื่องปริมาณกรัมก็สามารถใช้วิธีนี้ในการ ทำงานได้นะครับก็มีกระปุกไว้สำหรับเพิ่มโดสหรือตักออกก็ได้นะครับโอเค ตอนนี้มาดูที่เครื่องชงครับ ก็สอดคล้องกันเลยนะสำหรับเครื่องชงก็จะมี auto 2ปุ่มเห็นไหมอันนี้ก็มี auto 2ปุ่มเราก็สามารถตั้งให้สอดคล้องกับตัวปุ่มได้ แต่จริงๆแล้ว Mattina เนี่ยมันจะมี auto ถึง 3 ปุ่มเลยนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ที่ผมตั้งปุ่ม 3 ก็จะเป็นปุ่ม manual แต่จริงๆแล้วก็สามารถตั้งเป็นเวลาก็ได้นะครับ ปุ่ม 1 ปุ่ม 2 ผมตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะกดสกัดปุ่ม 1 นะ เป็นช็อตสั้น พอตั้งไว้อยู่ที่ 22 วินาทีนะครับ จุดเด่นก็คือการ steam นมแบบ auto นะครับ อันนี้ผมตั้งอุณหภูมิ auto ของตัวเครื่องไว้อยู่ที่ 55 องศานะครับ แล้วก็เราหามุมตั้งดีๆหน่อย อย่างเงี้ย แล้วก็กดสกัดพร้อมกับเปิด steam พร้อมกันได้เลยนะครับ เนี่ยวางให้นมมัน spin ในลักษณะนี้ ช็อตก็ไหลไป เครื่องมี shot timer จับให้ด้วย ฉะนั้นเราดูได้ครับว่าระยะเวลาที่เราตั้งมันก็จะหยุดตามที่เราตั้งนะครับ จับช็อตเสร็จปุ๊บ ถ้าช็อตเสร็จก่อนก็จะไปจับตัวอุณหภูมิ steam เนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ การฝึกลาเต้อาร์ตนี้ก็คือควรจะสกัดพร้อม steam นะ และที่สำคัญก็คือถ้าใครยังไม่เป็นก็สามารถที่จะซื้อเครื่องแล้วมีคอร์สเรียนแถมให้นะครับ มูลค่า 5,000 บาท โอเค สวยงาม ก็น่าสนใจนะครับสำหรับลูกค้าที่จะเปิดร้านนะ ชุดนี้ก็ถือว่าราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ เปิดร้านได้ เป็นชุดคงชงแบบ semi-commercial นะครับ ถ้าดูจากในกล้องนี่ก็คือ dimension เครื่องนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนะ
อันนี้คือเทียบกับบาริต้าให้ดู
เนี่ยครับ เนี่ยยืน
ฟองประมาณนี้
เครื่องบดกับเครื่องชงนี้จะสวยเลยนะเรียงถ้าเราวางแก้วนี้ก็จะพอดีเลย
ครับ ครับ ฟองประมาณนี้ โอเค